สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็มาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC เข้ามาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้อง เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันเด้อครับพี่น้องเด้อ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอย แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่สิวางแนวทางวันที่ 30 นะครับพี่น้องครับ วันที่ 30 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปแนวทางวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นเฮากลับมาเบิ่งสรุปผลกันก่อนนะครับพี่น้อง สำหรับวันที่ 26 เนาะ 29 นะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 3 กับ 2 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 3 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 3 ก็ไปวิ่งรูด 2 ได้คือเก่านะครับพี่น้องครับ สำหรับวิ่งรูด 3 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จับคู่ให้ไปที่นะครับ จับคู่ให้ไปที่ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ สำหรับสรุปผลวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 นะครับ เด่นวิ่งรูด 3 นะครับ จับคู่ 35 นะครับ ชุดเด่นนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 35 36 38 39 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 2 ก็จับคู่ไปเจาะเน้นๆ ไปที่ 25 26 28 และก็ 29 ส่วน 37 27 นะครับพี่น้อง กันทุนเอาไว้เด้อครับพี่น้อง ตรงกลางเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับ กันทุน สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ เจาะเน้นๆ ให้เป็นที่เรียบร้อย จับคู่ 32 เบิ้ล 33 22 เนาะครับ มาเบิ่งครับสรุปลาวสตาร์เวลา 15 นาฬิกานะครับ สำหรับแนวทางวันที่ 29 เดือน 6 นะครับน้องเนาะ สำหรับเซียนขอนแก่นกะจับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 32 เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวเด่นจับคู่กัน สำหรับ FC นะครับที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่าครับ บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดนะครับ 3 กับ 2 มาได้เฮแน่นอนนะครับพี่น้องเนาะ มาเบิ่งครับ ลาวสตาร์เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีนะครับพี่น้องเด้อ ลาวสตาร์ 15 นาฬิกา 30 นาที บนนะครับพี่น้อง บน 2 บนนะครับพี่น้อง 769 นะครับ 769 ล่าง 26 นะครับ ก็มาแล้วครับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ หุ้นแรกแหกหมานเด้อครับพี่น้องเด้อ มาที่วิ่ง 2 บนนะครับพี่น้อง เอ้ย วิ่ง 2 ล่าง จับคู่เจาะเน้นไปที่ 26 ตรงๆ เด้อครับพี่น้องเด้อ มา 26 ตรงๆ สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้อง ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ มา 626 ตรงๆ นะครับ เฮามาตามกันต่อเฉพาะกิจนะครับพี่น้องเด้อ เฉพาะกิจบน 489 ล่าง 77 มื้อนี้นะครับพี่น้อง เฉพาะกิจหลุดไปครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งกันต่อ มาตามกันต่อสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับพี่น้อง บน 173 ล่าง 61 มาแล้วนะครับพี่น้องเด้อ มาแล้วสำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ จับคู่ไปที่ 7 จับคู่ให้ไปที่วิ่ง 3 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นเข้าไปที่วิ่ง 3 บน จับคู่ไปที่ 37 มา 73 นะครับพี่น้อง มา 73 กะดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับ นอยรอบปกติบน 049 ล่าง 25 นะครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้อง เข้ามาอีกแล้วครับ สำหรับนอยรอบปกติเด้อครับพี่น้อง เข้าไปที่วิ่ง 2 นะครับพี่น้อง วิ่ง 2 ล่างนะครับพี่น้องเด้อ เข้าไปที่วิ่ง 2 ล่าง จับคู่นะครับ เจาะเน้นๆ ไปที่ 25 นะครับพี่น้อง กลับมาที่ 25 ตรงๆ นะครับพี่น้อง นอยรอบปกติ ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น นอยรอบปกติเข้าไปที่ 25 ตรงๆ นะครับพี่น้อง ไผตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮครับพี่น้อง ได้เฮครับ สำหรับนอยรอบปกติ มาเบิ่งกันต่อครับ มาตามกันต่อ VIP นะครับพี่น้อง บนนะครับ บน 421 ล่าง 47 นะครับ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 29 3 กับ 2 นะครับ เข้าไปที่วิ่ง 2 อีกแล้วครับพี่น้อง เข้าไปวิ่ง 2 นะครับ แล้วก็สำหรับเด่นวิ่งรูด 2 นะครับ ก็มาที่ 21 เลขกำลังวัน วันที่ 29 เดือน 6 นะครับ เลขกำลังวัน 0158 เลขกำลังวันก็มาที่ 2112 นะครับพี่น้องเด้อ เข้าไปที่ 21 นะครับพี่น้อง 21 ตรงๆ สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดวันที่ 29 3 กับ 2 นะครับ มาที่วิ่งรูด 2 จับคู่กับเลขกำลังวัน 0158 มาที่ 21 นะครับพี่น้อง 21 ตรงๆ นะครับ ไผทำตามเซียนขอนแก่นที่เซียนขอนแก่นบอกแนะนำไปก็คือได้เฮคือเก่านะครับพี่น้อง สำหรับนอยรอบ VIP นะครับ สรุปแล้วนะครับก็ดีใจนำเอฟซีทางช่องคือเก่าเด้อครับ ไผทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮคือเก่านะครับ ลาวสตาร์ก็เข้าไปที่ 26 ล่างนะครับพี่น้อง นอยรอบพิเศษ จับคู่ไปที่ 73 มา จับคู่ไปที่ 37 มา 73 บนนะครับพี่น้องเข้าไปที่วิ่ง 3 นะครับพี่น้องวิ่ง 3 บน ส่วนปกติก็ดีใจนำ FC ทำช่องเด้อครับพี่น้องเด้อมาที่ 25 ตรงๆนะครับ ส่วน VIP ก็เข้ามาที่เลขเด่นวิ่งรูดนะครับ 3 กับ 2 มาที่ 2 จับคู่กับเลขกำลังวันมาที่ 2 1 ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ดีใจนะ FC ทั้งช่องคือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น ก็คือเก่านะครับพี่น้องก็ ไผตามเซียนขอนแก่นก็ได้เฮคือเก่าครับพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลานะครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งกันต่อนะครับ FC ทางช่องก็ได้เฮกันไปแล้วนะครับสำหรับวันที่ 29 เดือน 6 พ.ศ. 2567 มื้อนี้นะครับเฮาก็มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อสำหรับแนวทางหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP วันที่ 30 เดือน 6 นะครับ วันที่ 30 เดือน 6 เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 30 นะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด 6 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่ง 5 วิ่งรูด6เด้อครับพี่น้องเด้อ FC บ่มักวิ่งรูด6กลับไปวิ่งรูด5ได้คือเก่านะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นให้ไปที่วิ่งรูด6นะครับ FC ทางช่องนะครับมีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่านะครับมา 6 กับ 5ก็ได้เฮคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับ 19 ประตูบ่ว่าสิมาอยู่ตำแหน่งใดก็ได้เฮคือเก่านะครับ6 กับ 5แต่เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่ง 6 นะครับพี่น้องจับคู่นะครับ6 5 1 ชุด เบิ้ลก็คือพี่น้องครับเบิ้ลก็คือ 6 6 5 5 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดจับคู่เดี๋ยวเซียนขอนแก่นเจาะเน้นๆให้ไปเลยนะครับพี่น้องเด้อเจาะเน้นๆให้แล้วก็พี่น้องก็ FC ทางช่องก็เตรียมแคปหน้าจอกันครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูด 6 <coughs> จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 68ด้วยครับพี่น้อง 68 69 61 62 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 58 59 51 52 นะครับ เจาะเน้นๆไปที่ 4 คู่หน้านะครับ เน้นที่คู่หน้าด้วยครับพี่น้องเด้อเน้น 4 คู่หน้าและ 4 คู่ท้ายเน้นๆส่วนตรงกลางนะครับ 6050 เซียนขอนแก่นกระบอกถูกคลิปนะครับกันทุน ส่วนเลขกำลังวันนะครับพี่น้อง 0148 สามารถนำมาวิ่งกันนะครับพี่น้องได้คือเก่า0148 สามารถจับคู่วินกันได้ที่ 04 08 14 18 แล้วก็ตามมาด้วย 48 นะครับพี่น้องสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 20 30 เดือน 6 วิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่วิ่งรูด 5 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 60 61 64 68 กันตัวกันเลขตัวกันก็คือ 64 64 นะครับพี่น้องครับ ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 50 51 54 58 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 58 เอ้ยตัวกันก็คือ 54 นะครับพี่น้องเด้อตัวกันก็คือ 54 อ่ะพี่น้องครับแคปหน้าจอเอาครับพี่น้องแคปหน้าจอเอา สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าเด้อครับพี่น้องสำหรับหุ้นนอยรวมของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ พี่น้องกะ FC ทางช่องกะแคปหน้าจอเอาเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้เซียนขอนแก่นก็นำมาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนดาวโจนปกติ ดาวโจน VIP นะครับตรงกลาง 6050 กันทุนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมื้อนี้นะครับพี่น้องครับFC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจนะครับพี่น้อง BT Channel นะครับพี่น้องคงสิเข้าใจนะครับ พิมพ์ภาษาไทยเด้อพี่น้องครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมจุดนะครับพี่น้องอย่าลืมจุด แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับพี่น้อง <coughs> จิ้มเข้าไปนะรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะพี่น้องเนาะเด้งขึ้นมาแล้วก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นได้เลยนะครับพี่น้องเด้อจิ้มเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง <coughs> มันก็จะเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามเอาไว้เด้อครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอกันครับสำหรับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันสำหรับหุ้นนอยรวม งวดประจำวันที่ 30 เดือน 6 พศ 2567 นะครับพี่น้องครับก็ขอให้เฮงๆปังๆไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับสำหรับ FC ท่านใดที่บ่ทันมีแนวทางนะครับพี่น้องก็แวะเข้ามารับแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับพี่น้องเด้อมาเอาแนวทางกับเซียนขอนแก่นได้นะครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นก็เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อเข่ามือนี้สามน้อย มืออื่นอาจสิบ่เข่าหรือว่าพรุ่งนี้อาจสิเข่าสองน้อยสามน้อยก็แล้วแต่นะครับพี่น้องกาเซียนขอนแก่นก็บอกแล้วว่า เป็นแค่แนวทางนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับเซียนขอนแก่นกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องไว้คือเก่าสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องที่เดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ